เลย นะคะใครที่อยากได้นะคะก็ เราส่งเป็นเซตนะเราส่งเป็นเซต DIY นะคะแล้วก็วิธีทำใครที่จะมาเรียนที่นี่ก็ได้นะคะมาเรียนตัวต่อตัวก็ได้นะคะเขาเป็น เรียกว่าเป็นคอร์สสอนละกันจะสอนออนไลน์หรือจะสอน onsite ก็แล้วแต่นะคะมีแบบนี้ให้เลือกอีกหนึ่งแบบ ถามว่านี่ข้างในจะเป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะ ซุบซุบ โอ้ ใส่ของ ใบที่ใหญ่ที่สุดก็คือใบนี้โอเคไหม ใบนี้แบบชนิดที่ว่าใส่ของ ใส่มือถือใส่อะไรเยอะแยะแว่นตาใส่อะไรได้เยอะแยะนะเพราะว่าใบนี้นี่แบบว่านี่ใหญ่ประมาณนี้โอเคปะ เอาละ ใบต่อไปแบบต่อไปค่ะก็จะเป็นแบบไหนเห็นไหม มีสายสะพายเหมือนกันทุกอันนะมีสายสะพายเหมือนกันทุกอัน แล้วก็แล้วแต่ชอบแบบไหนนะคะแบบนี้ก็แบบว่าเก๋ๆนะคะ มีถุงผ้าให้เราด้วยแบบนี้เลยโอเคไหม ต่อไปค่ะ แบบนี้ก็แบบเก๋น่ารักมีสายสะพายนะมีสายสะพายยาวๆนะ cross body ได้แน่นอนนะคะยาวค่ะแล้วก็หรือจะแบบว่าถือเก๋น่ารักอันนี้ใบเล็กนะจะน้องๆอาจจะชอบหรือว่าใครที่แบบว่า กิ๊บเก๋ห้อยไปถ้าชอบแบบนี้นะคะใส่ของได้ เล็กน้อยเล็กน้อยนะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะใครที่สนใจเรียนเป็นแล้วอยากจะขยายให้เป็นใบใหญ่ขึ้นหรืออยากจะพลิกแปลงอะไรอย่างอื่นๆก็ได้นะคะก็ได้แน่นอนความรู้มีไม่จำกัดก็ลอง ทักถามกันเข้ามาสำหรับคอร์สสอน กระเป๋าลูกปัด DIY โดย Morgay นั่นเองค่ะ อ้าวไปสำหรับงานลูกปัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว